โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม SOGER วันนี้ก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น Ignis ตามคำขอของน้องในช่องนะครับ น้องเขาคอมเมนต์ขอมาหลายคลิปมากๆเลย ยังไม่มีโอกาสทำให้ไม่ใช่อะไรนะครับ พี่ยังเล่นมันไม่คล่องนะ ตั้งแต่พี่กลับมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย มันไม่เหมือนเดิม รู้สึกมันจะโดน nerf เรื่อง mini stun ใช่ไหมล่ะ การตั้งค่าตัวใกล้สุดนะครับ ไอตัวนี้เป็น mage ที่เหมือนกับ mage จริง ๆ มันเน้นการ spam skill เป็นหลักนะครับ combo ที่น้องเขาถามมาพี่ไม่กล้าพูดแบบละเอียดนะครับ เอาเป็นว่าเราต้องใช้หนึ่งก่อน เพื่อทำให้มันติด passive และใช้สองหรือ ulti ก็ได้ ถ้าเป้าหมายที่มันโดนหนึ่งไปก่อนแล้วก็ passive มันโดน damage มันก็จะทำให้เรารี cooldown หนึ่งได้นะ แบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันรีอย่างนี้ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ละกัน rune ก็มีสองแบบนะครับ แดงกับม่วงบังคับอยู่แล้วนะครับ เป็น Desolate กับ Protect นะ เดี๋ยวเลนบนมีประเด็นเกิดขึ้น มาแล้วมาแล้ว sprint sprint นี่อย่างนี้เลยครับปึ๊บหนึ่งปึ๊บสองปั๊บหนึ่งปั๊บอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะหนึ่งแบบนี้ได้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ combo แต่เหมือนเราจะแตกเองเนี่ย สวย สวย เรียบร้อยแตกสองเหมือนกันซะอย่างนั้นได้ไงครับเนี่ย ไม่งงใช่ไหม combo ใช่หลักๆก็ใช้หนึ่งไปก่อนนั่นแหละ แล้วก็รอใช้สองหรือไม่ก็ ulti spam ไปเรื่อยๆมันก็จะรีหนึ่งมา spam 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 ไงประมาณนี้แล้วกัน มันอาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ เกมนี้ก็เป็นตัดฮิวก่อนนะ รู้สึกจะเป็นทอนนะเกมนี้ฝั่งเราเนี่ย เฮ้ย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 ซาต้าซาต้าเลียวมะมาไงฟ้า ต้องขึ้นมาแล้วต้องขึ้นมาแล้วอ่ะอีกนิดเนี่ยถ้าได้บูมันจะเก่งมากนะครับ แต่อย่าไปแย่งเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ใช้เหมือนกัน อย่างพวกคิวเรียนแบบนี้มันก็ใช้นะ อืม เจ็บนะจ๊ะ เจ็บนะจ๊ะ ไอคิวเรียนอ่ะมันไม่ได้ใช้ mana แต่มันใช้ลด cooldown นะครับ ช่วงกลางๆหรือ late ๆค่อยขอเพื่อนนะ อย่าไปแย่งเขามั่วนะครับ เรียบร้อยแตกอีกหนึ่งครับ สวยเชียร์เลนกลางคนหนึ่งครับ รอเลนบนเลยครับ เยอะมาก เลนบนตอนนี้เยอะจัดๆฮันแน่แวน เอาสักหน่อยไม่ได้ ข้างบนเนี่ยสักหน่อยไม่ได้ แต่เทนน่าจะอยู่ฝั่งขวาหรือเปล่า อยู่หรือเปล่าจ๊ะนี่ใช้เช็คได้นะครับ ดูก่อนฮันแน่ไม่มีว่ะ ตรงนี้ไม่มี เฮ้ยไปไล่เขาเฮ้ย เทนมันกลับมาแล้วว่ะ อืมอุตส่าห์ปล่อยดักนะนะเมื่อกี้ นั่นแน่ สแปมไปสแปมไปตีบนตีบนตีบนได้บนนะเนี่ยทำเป็นเล่น ซาต้ามันน่าจะมาแล้วล่ะพี่โซนให้พี่โซนให้โอ้โหชีด มีสตันขัดอยู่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  โอ้ไม่น่าจะรอดได้วะ อู้ชีดเจ็บชิบหายเลย ได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ยทำไปเล่นได้นะเนี่ยสแปมเข้าไปสแปมเข้าไป โอ้โหมึงยอมตายเหรอเนี่ยไอ้โรมมิ่งเวนยอมตาย โอ้โหไม่โดน อืมเจ็บนะข้างหลังมันจะแตกแล้วนิดเดียว ยังไงดีวะสวยงาม
ว้าว
อืมสแปมรัวๆไปสิครับ โอเคครับเรากลับมาที่เรื่องกัน rune กันต่อเลยละกันเรากลับมาที่เรื่อง rune ต่อนะแดงกับม่วงเนี่ย Desolate กับ Protect อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขียวนี่ได้สองแบบ แบบแรกเป็น Sustain เน้นแรงแบบที่สองเป็น Secret เน้นลด cooldown นะครับมีสองแบบ มาแล้วครับมาแล้วเลนบนมีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วระวังคีร่านะครับเห็นคีร่าใช่ไหมอยู่ฝั่งขวาเห็นใช่ไหมนี่ อืมไปไหนจ้า ไปไหนจ้าโดน โดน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 สแปมไปสแปมไปหนึ่งวิหนึ่งวิปัก สองวิสองวิ อืมมีคนกด ulti มาครับ อืมอืมอืมไอ้เหี้ยคีร่าโอ้โหตายยากตายเย็นเรียบร้อยกูแตก
Oh no!
เกมนี้เล่นยากว่ะเฮ้ยมันมีของอะคีร่ากับไอเนี่ยซาต้า คือพี่โผล่ไม่ได้ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยโผล่แม่งแตก อย่างนั้นต้องรอแข็งก่อนนะมันกันยากกันเป็นคีร่าไงมันกันนะตอนนั้นตีเข้ามา ทอนเราโอ้โหเย็ดเค ทอนกูสถานการณ์ลำบากแล้วตอนนี้ข้างล่างแวนมาเฮ้ย รอแวนก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็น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 แตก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  ไม่ตายเหรอวะเฮ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยเอื้อเอื้อ พี่สัตว์ไอสัตว์มึงตายเฮีย โอ้โหบินหรือเปล่าเนี่ยบินหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเอาตัวรอดลำบากชิบหายเลยเกมนี้ มันดันไปทะลึ่งให้นี่ไงคีร่ากับไอเนี่ยเกิดอะซาต้าเนี่ยดูสกอร์ดิหกทั้งสองตัวเลยเงินแม่งหกพันสองตัว อยู่ลำบากชิบหายเกมเนี่ย
Oh no!
มันอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวเว้ย แต่พี่มีแข็งอะตอนนี้พี่ยื้อได้นะ พอจะยื้อได้อยู่ สวยนะเนี่ยอย่างนี้สวยเนี่ยแตกหมด คีร่าเห็นเปล่าเห็นเห็นคีร่าเปล่า ทำตัวน่ารำคาญจังไว้พวกนี้ ไอ้สัตว์ ทำตัวน่ารำคาญชิบหายเลย ตอนนี้มีแข็งอยู่พยายามซ้อนหน่อยนะถ้าพี่บอกว่าซ้อนนะ เฮ้ยตกเครื่องตกเครื่องตกเครื่อง คีร่าข้างหลังคีร่าข้างหลังคีร่าคีร่าคีร่าแข็งหลบแข็งหลบแข็งหลบคีร่าก่อนคีร่าก่อน สวยงามออกแข็งมาเพื่อการนี้นี่เองโอ้โหไม่งั้นกูแตกเมื่อกี้ชิบหาย คลิปกำลังจะมาเนี่ยตรงนี้ ไม่ใช่ได้ไอออสเฮ้ไอคนที่เล่นลิกเตอร์ไอออสไม่ใช่ได้ ยิงดิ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  เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน สามสิบวิได้ไหมจะได้มีแข็งตีบนแตกได้นะเนี่ยเคลียร์กลางคนหนึ่งครับ ฮันแน่ซาต้าบินโฉบเฉียวไอ้เหี้ยแตกเรียบร้อยมาหลอดแม่งยังล่วงไอ้สัตว์
Oh no!
มามีทอยแล้วนะเมื่อกี้ แตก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  เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังสามวิสามวิสามวิสองวิสองวิสองวิแตกไปสิมึงแม่งเด้งแต่กูไอ้สัตว์ไม่เป็นไรกับกูครับเนี่ย โอ้ชีดกดแข็งหลบกดแข็งหลบ สวยน้องสวยน้องสวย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  หนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิสแปมไปสแปมไปสแปมเข้าไปสวยงาม
Wow.
แข่งนี่ใช้คุ้มจริงๆไอสัตว์เกมนี้ไอ้เหี้ยแม่งเล็งแต่กูกูไม่ใช่ carry นะไอสัตว์มึงมึงยังไงเนี่ยเฮ้ย หลังๆมันไม่ใช่ละไอ้เหี้ยคีร่าเล็งแต่กูไอสัตว์ ตี dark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  รอเพื่อนหน่อยเฮ้ย โหแต่ว่าพี่ต้องกลับไปรีอะเฮ้ยกลับไปรีแป๊บ รอสามสิบวิได้ไหมถ้า team fight อะต้องมีแข่งก่อนไม่งั้นแตกทั้งซาต้าทั้งคีร่า กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป รออยู่นะรออยู่นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคีร่าอยู่กลาง แตกไปสิจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ยฮัลโหล
Oh no!
วิ่งไปอยู่คนเดียวได้ยังไงครับเนี่ย ต้องไปสตาร์ฟแล้วเกมนี้แม่งอาโกนี่ไม่มีด้วย ปกติต้องมีอาโกนี่นะเนี่ยแรงได้คุณดูดาวด้วย มีคนมีเกิดประเด็นเกิดขึ้นกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา เฮ้ยแตกแตกกันเนี่ยแตกกันเนี่ยไอ้เหี้ยคีร่าแตกคีร่าแตกคีร่าแตก มันแตกไปสองตัวแล้วตัวขัดขาแตกไอ้สัตว์ตายไปมึงเหี้ยตายไป สวยงามน้องที่มาแล้ว อืมน่าเสียดายที่ไม่ทันเลนกลางเลนกลางคลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า พี่เราวิ่งไปครับเอาคองก่อนก็ได้ safe สุดแล้วคองคองคอง เก็บ dark ก่อนครับเราจะได้ชนะแบบ easy นี่เอานี่ก่อนมาโซนรอเลยครับมาโซนรอเลยมันมาแน่นอนเดี๋ยวก็โผล่มาแล้วแต่มันอยู่กลางว่ะ คันกำลังวิ่งมาแล้ว สวยงาม กำลังวิ่งไปครับมีแข็งซะด้วยกำลังวิ่งไปครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวทำเว็บกลางสูงนะเว็บกลางสูงนะ มีคนช็อกสวนไปแล้วกำลังวิ่งมาครับกำลังวิ่งมาครับ มีคนตกเครื่องไอ้เหี้ยซาต้าตกเครื่องเล่นมันก่อนเลยเล่นเล่นมันก่อนเลย หนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิ มันพลาดแล้วมันพลาดแล้วคีร่าไม่กล้าแล้วคีร่ามันยึกยักมันยึกยักมันยึกยักอย่าให้มันรอดได้มันยึกยักมันยึกยัก มันแน่ลังเลสินะไอ้พี่เพน เข้าไปดูเวลาเวลาไอ้เทนไอ้สัตว์ โอ้แตก แตกหรือเปล่าครับเนี่ยแม่งมีแต่ assist เกมนี้ ไปเลยลุยไปสวยจบเกม ต้นเกมเกมนี้มันเล่นยากเพราะไปให้คีร่ากับซาต้าไงทุกคนมันเล่นยากขึ้นนะ ไอไอพี่กลับมาได้ปะเฮ้ยจะกลับมา เอ็ม วี พี ได้อีกนะเนี่ย late game มีโอกาสยิงฟรีสินะ แม่งคีร่าแม่งมาเล็งแต่กูหลังๆไอสัตว์ไม่รู้กูทำอะไรให้มัน สิบเจ็ด สิบสาม เจ็ดสิบห้าถือว่าโอเคอยู่ไม่แย่เกมเนี้ย ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ignis นะ มันประมาณนี้แหละเกมมันเสียเปรียบนะเกมเนี้ยไอสองตัว mage แม่งจะทะลึ่งเกิด โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับน้องได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ